เกิดเหตุรถชนกันในลานจอดรถห้าง อย่าเซ็นจนกว่าจะรู้สิ่งนี้ ต่อเนื่องกันจากคลิปที่ผ่านมานะคะ กรณีที่เกิดเหตุรถชนกันในลานจอดรถของห้าง หรือว่าในลานจอดรถของปั๊มน้ำมัน หรือพื้นที่ที่เป็นที่สาธารณะอื่นๆเนี่ยหากคู่กรณีของเรานะคะเขามีประกันและบังเอิญว่าเจ้าหน้าที่บริษัทประกันของเขาเนี่ยมาก่อนเรามาเคลียร์แล้วพยายามให้เราเนี่ยเซ็นเอกสารรับผิด ห้ามเซ็นเด็ดขาดนะคะ หากเราก็มีประกันภาคสมัครใจเหมือนกันนะคะ ให้เรารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเคลียร์ให้มาคุยให้ เพราะอะไรทราบไหมคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือว่าในปั๊มน้ำมันเนี่ยถือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ซึ่งการชี้ถูกผิดนั้นไม่สามารถที่จะนำพรบจราจรทางบกเนี่ยมาบังคับใช้ได้ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยค่ะก็จะตีความเป็นว่าเป็นการประมาทร่วม แปลว่าแยกย้ายต่างคนต่างไปซ่อมรถของตัวเอง ประกันที่ให้ความคุ้มครองกรณีที่แยกย้ายซ่อมรถของตัวเองนะคะ ก็คือประกันชั้น 1 2 บวก และ 3 บวก มีประกันไว้อุ่นใจกว่า กรณีที่พรบจราจรทางบกไม่สามารถนำมาบังคับใช้ได้เนี่ยแล้วตีเป็นการประมาทร่วม เราต้องซ่อมรถของเราเอง อย่าลืมนะคะ ประกันชั้น 1 2 บวก และ 3 บวกเท่านั้นที่ให้ความคุ้มครอง ครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ